สถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ในพื้นที่ภาคใต้ทำให้โลหิตสำรองในพื้นที่จังหวัดสงขลาวิกฤตหนัก ไม่มีผู้บริจาคโลหิต โรงพยาบาลหลายแห่งต้องพิจารณาเลื่อนการผ่าตัดผู้ป่วยที่ไม่เร่งด่วนออกไป และขยายเวลาการใช้โลหิตในผู้ป่วยธาลัสซีเมีย รวมทั้งใช้โลหิตกับผู้ป่วยที่อาการอยู่ในขั้นวิกฤตมากก่อน หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 12 สงขลากล่าวว่า ตอนนี้ต้องหาโลหิตใช้เป็นรายวัน แม้จะมีการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ก็ยังได้โลหิตวันละ 20-30 ถุงเท่านั้น โดยทางภาคบริการโลหิตมีมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อที่เข้มข้นในทุกขั้นตอนของการบริจาค ขอให้ประชาชนมีความมั่นใจและร่วมกันมาบริจาคโลหิต เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ซึ่งแม้หากตั้งใจจะบริจาคช่วยเหลือญาติตัวเอง การบริจาคโลหิตก็ใช้ไม่ได้ในทันที ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อก่อน จึงเป็นการบริจาคทดแทนโลหิตที่มีอยู่เดิมค่ะ ประชาชนชาวเชียงใหม่ที่ใจบุญซื้อข้าวกล่องหรือข้าวห่อนำมาใส่ในตู้ปันสุขบริเวณหน้าลานประตูท่าแพแบ่งปันให้กับผู้ที่ขัดสน โดยจะมีคนไร้บ้าน คนเร่ร่อน หรือผู้ที่มีรายได้น้อย พากันมารอตามใต้ต้นไม้บริเวณข่วงประตูท่าแพ เมื่อมีคนใจบุญมาจอดรถ ก็จะรีบวิ่งข้ามถนนมาเข้าคิวต่อแถว ใครมาก่อนก็จะได้อยู่หัวแถว ซึ่งผู้ใจบุญก็จะนำข้าวห่อมาวางคนละ 10-20 ห่อ มาวางในตู้ปันสุข และให้หยิบเองคนละ1ห่อ ทำให้ไม่เพียงพอ ได้เฉพาะที่วิ่งมาเร็วมาได้หัวแถว ส่วนท้ายแถวก็จะไม่ได้ บางคนไม่ได้กินข้าวมา2 วันเนื่องจากไม่มีงานไม่มีเงิน รอแต่ความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ บางคนอยู่ต่างจังหวัดมาหางานทำ เมื่อเงินหมดไม่มีเงินขึ้นรถกลับบ้านก็ต้องมาอาศัยข้าวกล่องนี้ค่ะ